สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการว่าด้วยการสร้างผู้นำยุคดิจิทัลค่ะ ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์กล่าวว่าสังคมปัจจุบันเป็นสังคมยุคดิจิทัล ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทุกองค์กรในสังคมต้องมีการปรับตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำในองค์กรทุกระดับ ต้องมีความตระหนักมีเจตคติที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลง ตลอดจนความสามารถในการรู้เท่าทัน มีการใช้ข้อมูลข่าวสารจากแหล่งสารสนเทศที่หลากหลาย โดยเฉพาะข้อมูลจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มาเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ และการดำเนินการจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้นำในยุคของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ และมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานที่ให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในสังคม ได้ตระหนักถึงสภาพการผันแปรที่เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างรวดเร็ว จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาสมรรถนะของผู้นำในทุกระดับโดยมีการปรับตัวเพื่อเป็นคนร่วมสมัยในยุคดิจิทัล รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนความคิดให้เท่าทันอย่างสร้างสรรค์ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของดิจิทัลเป็นอย่างมาก เพราะมีประโยชน์ในการขับเคลื่อนงานของสภาสังคมสงเคราะห์ ดังนั้นวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่สภาสังคมสงเคราะห์ได้นำสิ่งใหม่ๆและนวัตกรรมใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เจ้าหน้าที่ได้เรียนรู้เพื่อจะได้ทำงานควบคู่ไป ในปัจจุบันนี้การเข้าถึงระบบดิจิทัลจะทำให้เราทำงานได้กระชับขึ้น แล้วทำงานได้มากขึ้น เราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย
ครับในโลกยุคโลกาภิวัตน์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ระบบ สื่อสารนะครับโซเชียลหรือว่า เราเรียกว่ายุคดิจิตอลเนี่ยนะครับ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนะครับ ได้ให้ความสำคัญกับดิจิทัลเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าจะมีประโยชน์ในการขับเคลื่อนงานของเรา ดังนั้นวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้นำสิ่งใหม่ๆนะครับ นวัตกรรมใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เจ้าหน้าที่ของเราได้เรียนรู้เพื่อจะได้ ทำงานควบคู่ไปกับในยุคปัจจุบันนี้นะครับการการเข้าถึงระบบดิจิตอลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้กระชับขึ้นแล้วก็ทำงานได้มากขึ้นนะครับ เราจะ ทำงานได้มีประสิทธิภาพก็ด้วยการที่เรามีระบบดิจิตอลเข้ามาดังนั้นวันนี้จึงจะมีการอบรมเพื่อให้เกิดภาวะผู้นำในเรื่องของโลกยุคโลกาภิวัตน์ระบบดิจิตอลนะครับก็อยากฝากทุกคนนะครับในวันนี้นะครับวันนี้เราต้องเรียนรู้ระบบให้ทันเท่าเทียมกันนะครับเพราะโลก ไปไกลมากพัฒนาไปมากนะครับเราผ่าน ยุคเกษตรกรเกษตรกรรมมาแล้ววันนี้มันสู่ สี่จุดศูนย์ แล้วอาจจะเลย สี่จุดศูนย์ ด้วยซ้ำ ดังนั้นสภาสงเคราะห์ให้ความสำคัญกับระบบดิจิทัลเราก็เลยให้ บุคลากรของเราได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเพื่อจะได้ทำงานอย่างทันท่วงทีครับ อดีตที่ผ่านมานั้นสภาสังคมสงเคราะห์ได้ใช้บุคลากรจำนวนมากนะครับแต่วันนี้ บุคลากรเราเริ่ม เริ่มลดลงเพราะเราหันมาใช้ระบบ ไอ ที ระบบดิจิตอลเข้าเข้ามาใช้นะครับเป็นลด ค่าใช้จ่ายนะครับสร้างงานได้ไวและก็มีประสิทธิภาพและก็ทำงานได้ควบคุมทั่วถึงการติดต่อสื่อสารรวดเร็วมากนะครับดังนั้นถือว่า ยุคดิจิตอลเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันครับ